ล็อกแล้วล็อกแล้ว
โอเค
ไปเลย
เอ้ยเออ
เจ็บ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 
ตายตายตาย
แตงโมแตงโมอุ้ย
อ๋อดอกใครพากูอ๋อใครยกกูใครพากูใครยกกูโอ้ยกูไม่เล่นแล้วเร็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 วมาเร็วไปเร็วที่มาเลยพี่ยกแล้ว
ระวังลิงนะ กำลังไปกำลังไป
อีลิงก้า
ยก
เออเออตายแล้วมึงตายตายอ๋ออ๋อ
อีใต้
ตายป้อมแตกป้อม
ป้อมแตกแล้วป้อมแตกป้อม
ถึงจะตาย
อ๋อลิงตายลิงโดนคิตตี้ตายมาแล้วแม่มึงมากวาดบ้านแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
อ้า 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 อ้า
กำลังไปกำลังไป
กูโดนคลิปตีตายคำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุกน้องๆคนไหนที่ดูอยู่เนี่ยอย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะคะและอย่าลืมจะมีไลฟ์สดใน Facebook เกือบทุกวันเลยนะอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะอ๋อและก่อนจะดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ
อีที่ไปแอบไปคุยกับผัว
เป็นอะไรอ่ะ
แบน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 
เอาแบนใครวะ
แบนใครอ่ะคุณต้องแบนใครอ่ะ
เราแบนใครอ่ะ
นี่ก็
ฮาเตะ
อ้าว
เนี่ยเตะหลุดเอ้ยเอฟซี
หลุด หลุดหมดเลย
อืม
เลือกใครจะเตะก่อน
มันเลือกไปแล้วอีดอกมึงเลิกคุยกับผัวก่อนเนาะ
หนูไม่ได้คุยหนู
เวน
อ๋อโอเค
ไม่ได้คุยไปละ
อย่ามาแอปอย่ามาแอป
รอบนี้เอาจริงแล้วค่ะบอกเลย
อ้าวกูใส่จะกินอะไรมาเนี่ย
แม่ <laughs>
ปูดมาก
สีฟ้ามากอีดอก
ใครอ่ะใครเลือกกูอ่ะ
งงมาก
มันเลือกเองไหมอ่ะ
เลือกเองไง
แม่หนูขอเก็บดอกหน่อยนะแม่
ไหนอ่ะโอ้เก็บเก่งอีดอก เก็บทั้งต้นทั้งดอกอีเวน
เออ
น็อกทองเก็บมาเลยค่ะ
เออ
เก็บเก็บเออเก็บให้หมด
อีแจ๊อีอีทีดอกดำอีทีดอกดำ
เอาอีทิปอีเหี้ย
ข้างบนอีสัตว์มึงรีบสับกันกับอีทิปอ่ะ
เอาเอา <laughs> ไม่มันเป็นลูกเล่นให้อีเมดงงอีดอกอีเมดมันงง
อ่า
ใช่ให้เมททีมเรามันงงมันตายใจ
เออเป็นกับพี่ทำให้ทีมพี่งง
ไม่
เอาเลยไปเอาเลยเอามัน
เอามันหนีไม่ได้มันหนีไม่ได้
แล้ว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 มันจะตาย
เอาเลย
มึงมาอะไรกันเยอะแยะนี่อีดอกโอ๊ยสารแน่อ๋ออ๋ออ๋อเจ๊
เอาละ
บนซ้ายไม่ตาย บนซ้ายไม่ตาย
เสาหลักบุพา
อ๋อ ช่วยด้วยแม่หนูช่วยด้วยช่วยหนูด้วยแม่หนูตายแน่เลยแม่
อีเสาหลักอีเวนมาหน่อยอีดอกมันเอามากรไปแดกแล้ว
ยังยังยัง
ข้างบนจะรอดไหมเอ่ย
รอดอยู่รอดอยู่
เออเอามาเลยเสาหลักยิงยิง
อีลิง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 
ลิงเจ็บลิงเจ็บลิงเจ็บนะแม่ลิงเจ็บ
เออ
อุ้ย
แต่ไม่มาก
เจ็บอยู่เหรอ
พี่สวยมาหน่อย
อืมเจ็บอยู่นิดนึง
มาล็อกหน่อย
กำลังอีดอก
ใช่ไหม
ล็อกอะไรเพิ่งสามหนูลูก
นั่นแหละไอ้ skill หนึ่งน่ะ เออเอาอีนี่เอาอีคิกซี่เอาอีคิกซี่
ไปแล้ว
อุ้ยเกือบตายอีดอกอุ้ย
อุ้ยเจ็บกันเยอะมากเลยมึง
เออ
หน้าหน้าตุ๊กมาก
อีจ้าเคลียร์กลางไปเลย
โอเคแม่
เอาเอานั่นดิเอานั่นดิ
ไม่ต้องบอกกูว่าเคลียร์อยู่แล้ว
มังกรมังกรมังกร
วัดปะล่ะ
วัดเป้าวัดเป้าดอกวัดไหม
เออใครยาวเอ้ยไม่ใช่
โน่นวัดป่า
อ๋อ
แจมแจม
อ๋อ อ๋อ
วัดปะล่าวัดปะ
บอ ความตายข้อที่หนึ่งอ่ะ
โอเควันที่หนึ่ง
อีดอก
วัดปะล่ะ
วัดปะล่ะ
อีกคิกซี่เป็น
บวกต่อบวกต่อแม่บวกต่อหนูมาแล้วแม่บวกต่อเลย
ข้างหลังมาข้างหลัง
โดนไม่โดน
ยังยังจะสี่จะสี่ละ
บวกต่อเลยแม่สี่ยังสี่ยัง
จะสี่แล้วจะสี่แล้ว
ยังยังไม่สี่ยังไม่สี่
สี่เร็วสี่เร็วแล้ว แล้วแม่แล้ว
แล้วสี่แล้วสี่แล้วมีล็อกมีล็อกมีล็อก
เอาเข้าไปจับเลยมึงในในป้อมเลยแลกเลือด
ได้อีทิปไปก่อนอีทิปไปก่อน
เฮ้ยจะต้องไปกลาง
ที่ไปก่อนเลยอีที่ไปก่อนเลย
แล้วแล้วแล้วกูไล่แล้วกูไล่แล้วแล้ว
ไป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 เลยไปเลยล็อกล็อกล็อก
อ๋อ
ลิงไปล่างนะลิงไปล่างลิงไปล่างนะลิงไปล่างนะ
สวยล็อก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 สวยมากสวยมากสวยมากอ้าวไอ้นี่ดอกเฮ้ย
ได้คนละตัวคนละตัว
ลิงข้างหลัง
อะไร
อีดอก
เล็กมาอ๋อ
มันล้างโอ้ยเหี้ย
อ๋อ
โอ้ shit
อ๋อ
อติอติสิบวิเลยอติสิบวิเลยอ่ะ
โอ้ shit shit
อ๋อ
ได้เลยปะได้เลยปะ
อ๋อมึงวางวางบ่อวางอะไรหน่อยวางอะไรหน่อยอีดอกเอ้ย มึง
ไม่มีไม่มีไม่มี
เห็นเหรอ
โบงมายังโบงมายัง
นี่ไง
วาง
แจ๊คช่วยหน่อย
ช่วยอยู่โบงช่วยอยู่ อ่ะโบงช่วยอยู่โบงช่วยอยู่โบงช่วยอยู่อ่ะ
โอเค
ล้าง
ลิงมาลิงมา
เอา
อุ้ยปวกหมา
อุ้ยจับใครอ่ะอุ้ยจับลิงได้
อุ้ยได้ปะได้ปะ
จับแบบล่องหนว่ะดี
เออ
ไอ Open เหรอเมื่อกี้เห็นได้
มึง
ได้
ไง
มึงดูมันทุบกูด้วยอีดอกเกือบตายแล้วเนี่ย
ได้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 
เมืองกูกลัวพวกมันจังเลยอ่ะแพ้อีลิงไปสองแล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว อ้าอีเวนเฮ้ยให้ควรตีก่อนเออ
ใจอีกแล้วเหรอกี่คน
เออ
ใช่มัน
สวยมาก พร้อม
กูฟักเคลียร์หน่อย
ล็อกเลย
นะฮะ
ล็อกตัว
อีนี่กูล็อกก่อนดิเพิ่งเออ
เออเออ
เอาเยอะๆหน่อย
ล็อกนี้ล็อกนี้
เออเออ
เออ
ล็อกนี้เอาเร็วเร็วเร็ว
เออยิง
ยิง
ยิง
เออ
ยิง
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 ยิงยิงเออ
สตันสตัน
ยิงยิงยิง
ตายตายตายเออรอด
เลิ
เออ
ศเลิศ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เจ้
เออ เออ
เบิงไว้นะสูเบิงไว้เด้อ
เหนื่อยเนาะ
เออ
เออ
ให้เด็กแค่กลางให้เด็กแค่กลาง
มันมันพวกมึงอะ
อย่ามาแสบอย่ามาแสบกูบอกว่าอย่ามาแสบโอ๊ยเจ็บ
อะไร
แค่นั้นแหละ
มึงอีลิงมันลงไปข้างล่างแล้ว
โอเค
อ้ามาอยู่ดิอีดอกมันตอแหล
เนี่ยอ่ะมันตอแหลเหรอ
เออไม่ใช่กูนะมันมันมัน
มันใช่ไหมมันใช่ไหม
อีฮายาอีฮายา
โอเคมัน
จอกทองเอ้ย
โอ้ยมันคือมันไม่ได้มันมันไอเนี้ย
แจ๊ไปแจ๊ไปแจ๊ไปแจ๊
แจ๊ดอะไรอีดอกแจ๊ดอะไรเอ่ย
เอามัน
อีลิงถ้าโดนจับยังไงก็ตายอีดอกกูบอกเลย
เออเอาไปรอดสองจับขนาดนั้น
แต่มันจะมาจับมาอีกแล้วนึง นี่มันมากลางมากลางมากลางมันจะมากลาง
โอเคมึงกูหมั่นไส้มันมาแล้วกูขอชัดดาว
อย่าออก ไอ้โอ้ยอีดอก
ผีเพชรผีเพชรจัดการไม่ได้ผีเพชร
กูสาดดักฆ่ามันออกไปมัน
เอาอะไรมาเอาอะไร
ล็อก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 
ล็อกทำไม ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้
เออขอชัด
เออ
เออ
ดาวค่ะอีดอกกูหมั่นไส้มานานแล้ว
ช่วยด้วย
อ่ะ
ถอยมาถอยมา
กูหมั่นไส้มึงก็เต็มตาลาแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่
เออ
พี่แจ๊ลงล่างเลยพี่แจ๊ลงล่างเลย
เออ เออโอเค
เออไปแล้วโดนทายติคลิปล็อก
โดนปะ
ล็อก
เออล็อกเลยล็อกเลยล็อกคนเดียวอีดอกอยู่คนเดียว
ไม่มีล็อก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 
แต่ไม่มีคนอยู่อ่ะไม่มีคน
ล็อกไปทำไมเอออยู่คนเดียว
สลอเข้านะสลอเข้านะ
เออ แล้วไงฮาเตะมันจะแหลมมันนะ
มันรู้อ่ะมันรู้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 
ว้าตัวอะไรมาไม่รู้มึงผีเสื้อราตรีมา
บนอีดอกนี่
สวยสวยอีดอกปีกสวยสวยสวยแล้วอีดอกสวยมากอีเบสสวยสวยสวย
อีกคลิกที่ต้องมาอีกคลิกที่ต้องมา
โอ้เช็ด
นี่ถอยมาถอยมาถอยมา
เฮ้ย อือหืออือหือฉันตายได้เลย
อ่ะเออ
เออ
ได้เลย
ได้หมดได้
เออ
เออสวย
หมดได้หมด
เออ
สวย
เออตายอีดอกตายซะข้างหลังก็ตายมึงรอดรอดกูกลับบ้านก่อนแล้วอ่ะ
โอ้อังอังอัง
โอ๊ย
อ่ะอ่ะ
แตก
อ่ะ เดี๋ยวโอ้โหเหลือหน่อยหนึ่งเหลือหน่อยหนึ่งเหลือหน่อยหนึ่งโอ้ยอีดอกเหลือหน่อยหนึ่งโอ้ยตายแล้ว
โอ๊ยเจ็บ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 
โอ้ย
อีดอกป้อมเอาลิ้นเลียก็พังเลยยาอีดอกกูดันแม่งแล้วอีดอกเรียกลิงกลับมาแป๊บนึง
ติดมา
อ้า
เออ
สวยสวยตาย
พยาพยาตาย
อ้าวยกกลับไปทำไม
ขึ้นไปเออไม่ทันอ่ะ
อีดอกเอ้ย
โอ้ความแตกความแตกความแตกแล้ว
โอ้โหเดินกันเร็วเหลือเกินอีดอกคีบหรือนกกระจอกเทศเร็วจังไม่
ลองลิงลิง
เปิดตาม
พอไม่พร้อมระวังลิงนะขอดันเรียกลิงก่อนไม่พอแล้วมึงมันห้านะ เอ้า
ห้าตัดเลือดเนี่ย
ตัวจีพุงอีดอก
โอเคเลยแม่โอเคเลยแม่
โยน
มาไปกัน
โยนทำไมเอ่ย
ก็สอดไป เออ
เอออย่าเข้ามา
มันรู้อีนี่มันรู้อ๋ออย่ารู้เยอะ
ว้าว โอ้
ลิ้นมันเยอะ
ดอกแทงอีทิปดอก
อีดันโดอีดันโดเหรอ
ไฮโดน
อีคิซี่
เอียนดอโดน
น่าหลอกมาก
โอ้ใครโผล่มาอีดอกโอ้
ข้าล่าง ข้าล่าง
โผล่มาหมุนอุ้ยอีดอกมวนแตกแล้วมึง
อุ้ยล่างฉันต้องแค่ล่าง ล่างแตกล่างแตกล่างแตก
มวนก็แตกแตกหาหมดแล้วอีดอกแตกหมดแล้ว
จะแตกโอ๊ยลิงลิงโอ้โหลิงลิงเซอร์ไพรส์ลิงเซอร์ไพรส์ลิงเซอร์ไพรส์เอ้าโอ้โหลิงแรงมากลิงแรงมาก
ลิงแรงมากอีดอก
เออไม่กล้าสู้แล้ว
โอ้เจ็บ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 
วายเราผิดตัวอีดอกไอ้
อ้าว
ตัวไปดู
โอ้ยดอกเอ้ยไกลมาก
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
โอเค
ไปเลย
เฮ้ยเออ
โอ้เจ็บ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 
ตายตายตาย
แตงโมแตงโมอุ้ยไม่โดน
โอ้ยอีดอกใครพากูอ๋อใครยกกูใครพากูใครยกกูโอ้ยกูไม่เล่นแล้วไป
ระวังลิงนะ ล่างว่ะ
อุ้ย โป๊ะไหม
โอ้ยมันเจ็บนะเว้ยอีหา
ฮิปฮิป
อีทีพยาเตะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องไปเอาล่างก่อนแป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริง
เจ๊
ล้าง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 กูเองกูเอง
ไม่ได้จริงไม่ได้ โอ้
กูเอง
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
โห แรงมาก โอ้
ลิงอ่ะอุ้ย
โอ้ย
ล็อกอะไร ติกะล็อก
ไหนลิงวะ
อ๋อตายหาโอ้ตายหมดตายหมดตายหมดสวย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 ตายหมดตายสองตายสองตายสองอีก
เอาอีกเอาอีกสิ
ตายอีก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 
เอาอยู่
อ้าวตายสามตายสามอีกที่จะตายแล้วพยายามมาพยายามมา
เอาอยู่
จะตายมัน
หัวฟาง
สัตว์ดาวแล้วรอดอยู่จะตายคนตายตายเฮ้ยเราเสือไม่ถึงเสือขาสั้น
เสาหลักเสาหลัก
เตะ
อุ้ยลิงฆ่าไปสิบตัวแล้วว่างงมากเอาเลยมึงเอาเลยเหลือไอ้นี่แล้ว
รอแรงอยู่นะ ล็อกล็อกไม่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 ล็อกเออ
อีดอก เออ
โอ้
เออ
ควาย
กิซี่กิซี่
อุ้ย
หมด
อุ้ยลิง
อีลิงมาอีลิงอี
ลิงเหรอเนี่ย
เกิด
ลิงอีลิงอีลิงแล้ว
กูว่าแล้ว อะไรจะพูดว่าลิง
ลิง
เออตายซะอี
เหรอ
อะไรอะไรอะไร
ดอกเออ
ตายเกือบตาย
ลิงเหรออีดอก
แรง
โอ้
อ๋อ
มากไม่ไหวนะ
ไปไหนทางไหน
เยอะเออได้อยู่
อ๋อ
carry เราได้อยู่ carry เราตายอ่ะอุ้ยเกือบตายอ่ะ
โอเคโอเค หาเหยียบไม่ได้
อีดอกกูว่าลิงเหรอแวบๆอีดอกปุ๊บเลยอีดอก
อืม แต่ลิงน่ากลัวจริงมาคือหายเลยนะ
อ้าว แหมมีการยืนล่อ
เดี๋ยวฉันแค่ล่างให้เดี๋ยวฉันแค่ล่างให้
ดิงเดี๋ยวดิง
carry นี่อยู่ carry carry สู้เตะได้อยู่นะ
โอเค ได้อยู่ได้อยู่แม่ไปแล้ว
ยาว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 
อ้าวขอโทษต้องใช้บู
ขอโทษด้วย
บ้า
ไม่ต้องใส่ค่ะ
Oh my gosh
ไม่เราใช้รถคูดาวไง
มึงเดี๋ยวเขารู้เออแต่ใส่เรารู้อุ้ยมึงขยะเตะ
อุ้ย อุ้ยไอ้นี่เกิดอ่ะอุ้ยเยอะเยอะเยอะลิงเกิด
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
อุ้ย
ลิงลิงเกิดเยอะ
เยอะเยอะเยอะมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ทำไปก่อนทำไปก่อนทำไปก่อนทำไป
เยอะเยอะเยอะ
เอาอีลิงก่อนอีลิงก่อนเอาอีลิงก่อนมันเอา
ก่อนทำไปก่อน
dark มันเอา
มันดักกว่านี้
dark มันเอา dark มันเอา
มันดักกว่านี้
dark มันเอา dark
มันเอาดักมันเอาดักแล้วมันเอา
ทำไป
เร็ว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 มึงเร็ว
ดักแล้ว
กำลังไปกำลังไป
เร็วมาเร็วไปเร็วที่มาเลยพี่ยกแล้ว
อีลิงกา
ยก
เออ
อีตาย
ตายแล้วมึงตายตาย
มากเลยมากเออ
อ๋ออ๋ออ๋อเราเอ็นใจมาเอ็นใจมา
ได้ใครได้
จะได้จะได้จะกดไอ้นี่ให้แล้วให้กดไอ้นี่ให้แล้ว
อ๋ออ๋อ
ได้ได้ได้
โอเค
อุ้ยได้เอลดอแรงมาก
ได้ได้หมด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 
ไปแล้วไปด้วยไปด้วยไปด้วยหนูไปด้วยแม่หนูไปด้วย
เลยเลย
อ่ะ
เอลนออ่ะสถานการณ์เอลนอ
ขึ้นมา มีมีล็อกมีล็อกมีล็อก
ได้ได้กูจัดการได้
มันปุ๊บมันมาปุ๊บล็อกเลยนะล็อกเลยล็อกคิซี่นะ
ขอแค่ให้ได้ตี โอเคเอาล็อกคิกซี่มาปุ๊บล็อกคิกซี่เนาะ
สรุปเออสรุปล็อกคิซี่เลย
ผมปล่อยเสือไปกัดมันก่อน
ว้าวยังยังแม่ยังยังยัง
ไอ้ เดี๋ยวตกใจตกใจ
ไปไปเข้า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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยล็อกล็อก
ล็อกล็อกรีบล็อกล็อกกันทำไมอีดอกล็อกทำไม
ล็อกเลยล็อกล็อกไงล็อกล็อกไงล็อกอีดอกเออตาย
อ๋อ อ๋อ
อีนี่เพิ่งล็อกกูบอกว่าอย่าล็อก
ไม่ตาย
ไป
ล็อก
อ๋ออ๋อทำไมมันกลัวมันมันเจ็บมันเจ็บมึงมันไม่กล้าเข้าแล้วมึง
เคลียร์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 
เดี๋ยวกูพีชีพเอง
มันเกิดแล้วลิงเกิดลิงเกิดลิงเกิด
อ้า กู
เปิดมาฉันมี
ลิง
ตาย
ตาฉันมีตา
เกิดลิงเกิดแล้ว
มันทุบฉันมันทุบฉัน
อ้า มันต้องคุยเนี่ยถือค้อนไปเลยกูกลับบ้านแล้วอย่าไปอยู่แล้ว
ไปกำลังกำลังไป เก็บด้วยเก็บเรื่อยๆลิงมา
มึงลิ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 ง อยู่ตรงนี้
ล็อก
ฟาดตายโอเค
หวยหวย
สไลด์ฟาด
นายเตะฮะ
เอาเลย
อีคิกซี่
เตะฮะเตะบอล
กันเองกันเอง
อ๋อ
นายเตะบอล
กันเองกันเองกันเองกันกันเอง
กลัวอะไรของกูเนี่ยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
อีที่มีล็อกใช่ปะ
เอาเลย
กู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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มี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 
เออเออจะตายแล้วจะตายอ่ะฉันจะตายอ่ะฉันจะตายอ่ะเจ๊
ได้ได้ โอ้
สวย
สวยได้ไหมพี่แจ๊
ได้
สวย
ปิดพี่แจ๊
ได้ได้
ได้ปะ
ปิดพี่แจ๊ปิดพี่แจ๊ปิด
ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
หนูกำลังตามหนูกำลังตาม พี่สวยพี่สวยเข้าพี่สวยเข้า
เดี๋ยวนี้
เออไม่ถึงที่หาเอ้ย
มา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 
ไปไปไป
ดัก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 
พุ่มพุ่มพุ่มเช็คพุ่ม เอาเลยโอ้ยหูฟังหลุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดักดักดักโอ้
อีทีดักเก่งเยอะ
บุกไป อีทิปปลาปลาปลาใส่มันปลามันสโลจับเลยจับเลยอ๋อสัตว์แหน่ตายซะอีดอกทิปอีดอกมันต้องด่ามันขนาดนั้นมึงโกรธอะไรมัน
โอ้เสือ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  โอ้ยควาย ดอก โมโหอ่ะ
มันก็แค่วิ่งหนีอ่ะมันต้องไปด่าเขาด้วยอะฮะ
เอาล่างนะ
แล้วปิดบนฉันปิดบนให้โอ้ยลิงอยู่กลางลิงอยู่กลาง
ลิงกลางลิงกลางสองกลางสองไปนะมันไปแน่เลย
มันมามันมามันมา
อ้า
อุ้ยลิงอยู่นี่
โอ้ โหเลือดกูหายเลือดกูหายมึงกลับบ้านก่อนเลือดหายอ้า
ดักนี่เราเองแล้วก็
อ้าวอย่าพูดแล้วแล้วแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลิงตายตายป้อมแตกป้อมแตก
ป้อมแตกแล้วป้อมแตกป้อม
ลิงจะตาย
เอาลิงตายลิงโดนคลิปตีตาย
อีดอกไปไหนล่ะอีไม่ต้องไปอีดอก
อุ้ยแต่แต่ต้องมาเคลียร์แต่ต้องมาเคลียร์โอเคโอเคพี่แจ๊คพี่แจ๊คเคลียร์เลย
เออมาแล้วแม่มึงมากวาดบ้านแล้ว
อีดอก
お前はもう死んでいる。何？
เรา
อ้า
เรา
อ้า
เรา
อ้า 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 ตายตายกูโดนคลิปตีตาย
กำลังไปกำลังไป
เอาแล้วกูโดนคลิปตีตายแล้วช่วยกูก่อนกูโดนคลิปตีตาย
ดู ดูดดูด ดูดดูด
กำลังกลับไป
โอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ my gosh
มึงตัดคลิปไปเออมึงตัดคลิปมึงตัดคลิปไว้ใช่ปะ
แล้วฉันมาแล้ว อีลิง
โอ๊ย
โอ้ย
ลิง
ว้าอะไรอะไรอะไรกิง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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
พี่แจ๊คพี่แจ๊คอุ้ยอุ้ยเอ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 ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
แม่เดี๋ยวดูซื้อก้อนเกินก่อน
โอ้
โอเคหนูมีของเต็มแล้ว
อันตีอันตีสักตัวอันตีใส่ตัว
เสียงกลัวลิงไม่ไหว
ว้าว
ลิงพี่สวยลิงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนไหนไหน
พี่สวยได้ลิงไหม
สวยไหนนี่กระโปรงสีสวย
ได้ลิงไม่ได้ไม่รู้อีดอกกระโดดเข้าไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
กระโดดเข้าไปแล้ว
ซื้อของ
ฟาดโอเคตาย
หมดจะซื้อของกี่ดอก
ตาย
เลิกซื้อของก่อนอีกดอกอีกเดียวอีกเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว สวยขอคุณอาจารย์
กดกด
กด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 
อะไรอะไร
อ้าว
มันวิ่งไปแล้วอ่ะ
โอเคแม่กูเห็นเหมือนกันใครดอกตากูไม่ได้บอดเนาะ
เราอย่าลองพร้อมกันอ้าวลองพร้อมกันได้แล้วว่ะพี่
มานี่
ควายค่ะอีดอก
เกิดตาย พี่เกิดตาย มึงอย่ามา
อ้าวอีกทีนะ
มันไม่หรอ มันทำใจหรอ
อ้าวเจ้าคุณอาจารย์พี่อาจารย์เจ้า
อีแจ๊ดโดนอีแจ๊ดโดนป้อมตีอีดอก
อีทิปก็ด่าเขาเก่งหรืออีโคงอีควายเดี๋ยวให้อีดอกแคทเลยเขามาเดี๋ยวเขาเมาเรื่องมึงหรอกไม่เกี่ยวนะ
อุ้ยทุกคนคะมันคือ energy นะคะ
ไม่ค่ะนี่มันด่าจริงๆค่ะ คนดูเมื่อกี้นะคะถ้าถ้าใครเป็นคนพูดเล่นเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามมาด่าอีทิปได้นะคะเฟซชื่อธนาดลนะ
ไม่ใช่เต้
<laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ น้องเขาแบบว่าด่าด้วย inner เนาะด่าตัวละครใช่ปะใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ด่าคนเล่นใช่ไหมด่าตัวละคร
ใช่
ด่าทุกตัวเลยนะ